เป็น Accord รุ่น สองจุดศูนย์ ตัว E นะคะ ตัวนี้นะปี สองพันเก้า นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเสนอรถนะคะเป็นรถ Honda Accord นะคะ ตัวนี้นะเป็น Accord รุ่น สองจุดศูนย์ ตัว E นะคะ ตัวนี้นะปี สองพันเก้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้นะคะ ไฟของเขาก็จะเป็นไฟตัวไฮโดรเจนนะคะ ตัวนี้นะเป็นไฟไฮโดรเจนนะคะ สัญลักษณ์ของเขาก็คือเป็น Honda ตัวนี้เลยนะคะ กระจังหน้าตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเขาเรียกกันก็คือเป็นตัว จี แปด นะคะ รุ่นนี้นะ Gen แปด นะ ตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูขอบยางนะคะ ตัวยางของเขาเนี่ยเป็นขอบ สิบหก นะ ยางขอบ สิบหก เดี๋ยวดูปีให้นะคะ ว่าปีอะไรนะ ปี ยี่สิบสอง นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง นะจากขอบ สิบหก เลย ตัวนี้นะ รถสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวข้างนะคะ ตรงนี้มีไฟเลี้ยวข้างให้ด้วย สีขาวมุกนะคะ ที่จับเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้นะ ที่จับเป็นโครเมียมค่ะภายในนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ กระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้านะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะอ่าภายในนะคะ เป็นเบาะหนังแท้เลยนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้า นะคะ ตัวนี้นะ เป็นเบาะไฟฟ้า พวงมาลัยของเขาก็จะเป็นพวงมาลัยตัวนี้ multifunction มี cruise control ให้ Airbag เอ บี เอส ให้ครบเลยนะคะ เลขกิโลไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะคะ ตัวนี้นะ นิดเดียวนะคะ แล้วก็หน้าจอของเขาจะเป็นแบบนี้ก็คือเดิมๆนะคะ ที่ออกห้างมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ฟังดูอ่าฟังเพลงได้นะคะ เล่นซีดีได้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้นะข้างในค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังดิ ด้านหลังตัวนี้นะคะ ที่จับก็โครเมียมตัวนี้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ข้างหลังของเขานี่ มีพรมให้ด้วยนะคะ ปูพรม อ่ะนี่ปูพรมให้ด้วยนะคะ หรูหรา แล้วก็ข้างหลังก็จะมีแอร์ให้นะ ตัวนี้มีแอร์ให้ข้างหลังไม่ร้อนนะคะ ตัว Headroom ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะสำหรับลูกค้าที่ตัวสูงๆนี่นั่งนั่งสบายเลยนะคะไป ตัวนี้ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะ ตัวด้านหลังนะคะ สัญลักษณ์คือ Honda Accord นะคะ ตัวนี้นะเป็นเครื่อง i-Tech นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้ <coughs> จะมีทั้งหมด สี่ จุดนะ เซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดเลยนะคะ แล้วก็ไฟตรงนี้นะคะ เป็นไฟทับทิมตัวนี้นะจ้ะเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะคะอ่ะเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ ตัวนี้นะ กว้างมาก นี่ข้างหลังกว้างเลยนะคะ ตัวนี้นะ กว้างเลย แล้วก็ยางอะไหล่ อยู่ครบหมดนะคะ ตัวนี้แม่ลงแม่แรงครบหมดเลยนะคะรถสวยเลยนะคะ ไม่มีติดแก๊สนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดราคาโปรโมชั่นให้ลูกค้าแบบไปสบายๆ ไปค่ะ ค่ะ Honda Accord นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ ตัว E ปี สองพันเก้า นะคะ ตัวนี้นะ ราคาโปรโมชั่นของเรานะคะ อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะ เป็นรถขนาดใหญ่ระดับผู้บริหารนะคะ ออกห้างแพงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเหลือราคาแค่นี้เองนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะ ติดต่อคุณดาวเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง หรือว่า add ไลน์มาคุยกันนะคะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆมาให้ลูกค้ากันค่ะ ติดตามได้เลยค่ะ